สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องตาชานนะครับ วันนี้ตาจะพาเที่ยวชม ซอยในบ้านกกอกนะครับ ย้อนอดีตนะครับ ย้อนอดีตนะครับ ไปกันนะครับ ครับนี่ตาจะเข้าซอย กลางหมู่บ้านนะครับ ตาจะเข้าซอยกลางหมู่บ้านกกอกนะครับ ถนนลาดยางก็ ไปไปมาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นซอยขึ้น ซอยกลางหมู่บ้านกกอกนะครับ อืมเป็นซอยกลางหมู่บ้านกกอกนะครับ ตาพาเที่ยวชมนะครับ พาเที่ยวชมนะนี่ครับป่าสารครับป่าสารนะครับ ป่าสารนะครับ ต้นสาร บางคนอาจจะไม่รู้จัก ใบพลูปูนอนได้นะครับใบพลูปูนอนได้นะครับ นี่ครับเขาทำอย่างนี้ครับใบพลูครับใบพลูปูนอนได้ครับ อืม ปลูกขึ้นอย่างนี้นะครับปลูกขึ้นกับต้นไม้นะครับ ใบพลูนะครับใบพลูปูนอนได้นะครับ ไปดูตลกนะครับอยู่ที่ธาตุพนม คนจ้างเขาไปดูครับใบพลูปูนอนได้ครับ ไม่เคยเห็นปูนอนได้ที่แท้ก็เอาปูนอนในใบพลูเอง นี่ก็ผักขะเม็กนะครับผักขะเม็กนะครับ กินได้นะครับกินได้นะครับ กินได้นะครับ ใบพลูปูนอนได้นะครับ ต้นผักหวานนะครับต้นผักหวานนะครับต้นนี้ ต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวาน นี่ที่เขามาแสดงทำหนังซีรีส์นะครับทำหนังซีรีส์ตรงนี้นะครับ เขามาทำหนังซีรีส์นะครับ อันนี้ตามาถ่ายตี ตีนเขาภูเหล็กไฟนะครับ นะครับป่ายางตรงนี้นะครับ ป่ายางตรงนี้ สมัยก่อนนะครับ สองสามปีที่ผ่านมาครับ คนจะเต็มเยอะแถวนี้นะครับแถวนี้นะครับ เป็นป่าสวนยางทางขึ้นเขาเหล็กไฟนะครับ ทางขึ้นเขาเหล็กไฟนะครับ เดี๋ยวตาไปดู สวนมันยายรองครับสวนมันยายรองแล้วก็แม่บ้านแม่น้องชมพู่นะครับ บ้านแม่น้องชมพู่บ้านน้าต่ายนะครับ ครับ นี่ก็เป็นสวนมันนะครับ เป็นสวนมันยายรอง แต่ปีนี้ยายรองไม่ทำนะคนอื่นเขาทำนะครับ อืม คนอื่นเขาทำนะครับ ย้อนอดีตให้ดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นบ้านน้าต่ายนะครับ ต้นมะม่วงก็ไม่มีแล้วครับน้าต่ายตัดเอาหมดแล้วนะครับ ตัดเอาหมดแล้วโอ้โห น้าเสริมคงจะเผาถ่านนะครับ น้าเสริมคงจะเผาถ่านเนาะ จากไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคาที่ตัดนะครับ ครับเป็นบ้านน้าต่ายนะครับเป็นบ้านน้าต่ายนะครับ ติดกับบ้านน้าต่ายก็เป็นบ้านแม่น้องชมพู่นะครับ เป็นบ้านแม่น้องชมพู่นะครับ นะครับบ้านแม่น้องชมพู่นะครับ โอ้ย นี่ก็เป็นบ้านของไอแอมนะครับเป็นบ้านไอแอมนะครับ เป็นบ้านไอแอม นี่ก็ต้นจำปานะครับ เด็กเขาจะมาเล่นอยู่ต้นจำปาตรงนี้นะครับ เป็นต้นจำปานะครับ วันนี้ตาเข้ามาถ่ายในซอยให้ดูนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นศาลหลักบ้านครับ <coughs> ศาลหลักบ้านก็เล็กๆพังเลยนะครับ นะครับ แก๊งจำปาเขาจะมาเล่นตรงนี้นะครับต้นจำปามีสองต้นนะครับ ต้นจำปามีสองต้นนะครับ ลงมาซอยนี้ก็จะเป็นบ้านตานะครับ ซอยนี้ครับ ระหว่างบ้านตากับบ้านแม่น้องชมพู่ไม่ไกลกันครับไม่ไกลกันนะครับ นี่ก็เป็นบ้านตาเองนะครับ เป็นบ้านตาบ้านยายนะครับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านตาบ้านยายนะครับบ้านหลังนี้ บ้านตาบ้านยายนะครับ ต่อไปก็ ต่อไปก็จะไป ออกมาตรงทางดำนะครับเป็นซอยนะครับ ซอยกลางหมู่บ้านนะครับ ยายก็ไม่อยู่นะครับยายก็ไม่อยู่ ไม่รู้ยายไปไหนนะครับ ครับ ตรงต่อไปก็จะเป็น ก็จะเป็นบ้านลุงนะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าก็ ครึ้มๆคล้ายๆฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับแต่ว่าไม่ตกนะครับ นี่ตาก็ พอตา ตาก็มาบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ ก็มาบ้านลุงพลป้าแตนถ่ายให้ดูนะครับยามเช้ามีอะไร มีเหตุการณ์อะไรเกิดที่ที่กกอก นะครับก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูแต่ละวันแต่ละวันนะครับ แต่ละวัน ถึงแล้วครับ ถึงแล้วนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ